พุทธมณฑลศรีสุวรรณภูมิ ที่นี่เป็น สถานที่ศึกษาแล้วก็ปฏิบัติธรรมโดยเฉพาะ แต่ที่นี่หลวงพ่อก็มุ่งที่ให้เป็นที่ปฏิบัติธรรมที่ สงเคราะห์ญาติโยมจริงๆไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายอะไรเลย ที่พักอาหารการเดินทางไปกลับเราก็ ช่วยดูแลให้โดยที่ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆถวายให้เป็น สมบัติของพุทธศาสนาของพวกเราหลวงพ่อจะพูดเรื่องสำคัญก็คือว่า หลวงพ่อกำลัง ดำเนินการก่อสร้าง กุฏิ หลวงพ่อมีแนวคิดที่จะสร้างกุฏิ ถวายในหลวงรัชกาลที่9เนี่ย100 หลังหลวงพ่อก็เลยตัดสินใจว่าปีนี้เราสร้างกุฏิ ให้เสร็จ สัก10 หลังก่อนเข้าพรรษานี้เพื่อ พระท่านจะได้ เข้ามาประจำอยู่ที่นี่ในช่วงเข้าพรรษา แล้วก็จะเป็นครั้งแรกนะที่พุทธมณฑลแห่งนี้ก็จะมีพิธีทอดกฐิน ซึ่งการทอดกฐินนั้นก็จำเป็นนะที่ต้องมีพระ อย่างน้อยก็5 รูปขึ้นไปนะเป็นคณะที่จะรับกฐิน ซึ่งการก่อสร้างนั้นไม่ใช่เรื่องยากนะการออกแบบนะโดยศิลปินแห่งชาติที่คอยดูแล อันที่สองก็คือเรามีช่างที่หลวงพ่อประเมินแล้วว่ามีฝีมือมาก นะแล้วก็เข้าใจสถาปัตยกรรมไทย เพราะว่ากุฏิทุกหลังเนี่ย เราก็ต้องสร้างไปในแนว สถาปัตยกรรมแบบเดียวกัน กับอาคารอื่นๆหรือว่าส่วนอื่นๆอันนี้เป็นเรื่องสำคัญนะญาติโยม พอญาติโยมเข้ามาเห็นแล้วก็จะรู้สึกได้ว่าที่นี่เรามี สถาปัตยกรรมไทยที่สวยงามเป็นระเบียบเรียบร้อยนะ แต่ที่สำคัญก็คือสร้างแล้วต้องอยู่ได้ ยืนนานถาวร นะไปถึงชั่วลูกหลานเรานะพระท่านก็จะได้มีกุฏิที่เหมาะสม และ ญาติโยมที่มาปฏิบัติธรรมที่นี่นะ ก็สามารถที่จะใช้พักเป็นที่ปฏิบัติธรรมได้อันนั้นคือเป้าหมายใหญ่ เสาร์อาทิตย์ก็จะมีญาติโยมมาปฏิบัติธรรมบางครั้งก็ถึง 200-300 คน300 กว่าคนก็มี บางคนนั้นมาแทบทุกสัปดาห์นะ บางคนก็มาหลายครั้ง 10-20 ครั้งแล้วก็มี เพราะนั้นก็สรุปว่าญาติโยมมาดูก่อน มีศรัทธาก็ร่วมบุญกับหลวงพ่อสร้าง กุฏิ เพื่อถวายเป็นพระกุศลแด่ในหลวงรัชกาลที่ 9 เทิดพระเกียรติพระองค์ท่านเราจะสร้างกุฏิ100 หลังแต่ว่าใน ปีนี้ช่วงแรกก็จะดำเนินการให้แล้วเสร็จ10 หลังเพื่อให้พระ ที่ท่านจะจำพรรษาอยู่ที่นี่นะได้มีกุฏิที่เหมาะสมแล้วก็ถูกต้องส่วนอีก90 หลังเราก็จะทยอยสร้างให้เสร็จในปี 2570 ซึ่งเป็นปีที่ในหลวงรัชกาลที่ 9 ท่านมีพระชาตกาล100 พระชันษา เราพูดแบบภาษาเรานะว่า100 ปีในหลวงรัชกาลที่ 9 พ่อก็สร้างกุฏิ100 หลังถวายพระกุศลแด่พระองค์ท่าน ดังนั้นก็ขอ เจริญพรญาติโยม ถ้าหากว่าญาติโยม มีจิตศรัทธานะอยากจะร่วม สร้างบุญสร้างกุศลใหญ่ในครั้งนี้นะ บุญนี้เป็นบุญใหญ่แน่นอนว่าเพราะว่าการสร้างกุฏิ สงฆ์100 หลังเนี่ย ไม่ใช่เรื่องง่ายหรอกญาติโยม แต่สำหรับพวกเรา เราทำได้ก็เพราะว่า พวกเรา ร่วมแรงร่วมใจกันร่วมศรัทธากัน ท้ายที่สุดนี้หลวงพ่อก็ขออำนวยอวยพรนะให้ญาติโยมที่ได้ ร่วมสร้างบุญสร้างกุศลกับหลวงพ่อมาโดยตลอดนะ บุญกุศลที่ได้บำเพ็ญแล้วนั้นก็ขอให้เป็นพระปัจจัยเกื้อกูลต่อชีวิตของญาติโยมให้ประสบทั้งความสุขความเจริญ และความสำเร็จอันดีงามโดยทั่วทั่วกัน ทุกคนทุกคนเทอญขอเจริญพร